ตอนนี้เรามาดูนะครับผมไฟเดย์ไลท์ตัวใหม่นะครับผมเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเป็นเส้นนะครับผมอันนี้เป็นสีขาวนะครับ ขอสีขาวหน่อยตัดไฟเลี้ยวนะครับตัดไฟเลี้ยวได้
มาเป็นอย่างเงี้ยพี่
โอเคตัดไฟเลี้ยวปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเป็นสีขาว โอเคแล้วมาดูที่ประกอบแล้วนะครับผมมาดูที่ประกอบแล้วครับอย่าเพิ่งใส่นะ ดูที่ประกอบนะครับผมอันนี้อยู่ที่รถนะครับ อันนี้ประกอบใส่ฟอร์ซ่านะครับผมเดินตามคิ้วอย่างนี้เลยครับผมไหนขอใส่ขอไฟหน่อย โอเค ครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับผมอันนี้ผมก็ตอบเป็นผ่าหมากไว้ให้นะให้ดูนะครับผมแต่จริงๆมันตัดไฟเลี้ยวแต่ละข้างได้นะครับลองโอเคกระพริบเลย สีฟ้า โอเคกระพริบอีกทีหนึ่ง โอเคขออีกสองทีขออีกสองที โอเคครับประมาณนี้นะครับผมตัวใหม่ครับ สนใจก็โทรมาสอบถามราคาได้เลยนะครับ โอเค